ตอนนี้เนี่ย รถในตลาดเนี่ยมีไม่เยอะที่ผมทราบนะพี่ถ้าผมอยากได้สักคันผมต้องทำไงครับพี่
มาได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมกิต Figaro Man นะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะมาที่ Behind Lifestyle Mall นะครับ ก็ไป ดูรถอยู่คันหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นรถของน้องแจ็คแฟนฉันนะฮะ ซึ่งผมเอารถคันนี้มาฝากไว้กับน้องโดมนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะครับ Behind Lifestyle Mall ตรงนี้นะครับ ให้เขาช่วยดูแล เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขาดูแลในส่วนตรงไหนบ้างและอะไรบ้างนะฮะ ไปชมกันครับ ตอนนี้ Figaro Man เห็นรถน้องแจ็คแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะ จอดเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ เจอแล้วนะครับ ตอนนี้รถของน้องแจ็คแฟนฉันนะฮะ อยู่ใน โชว์รูมของ Behind Lifestyle Mall นะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปชมกันนะครับ แต่ก่อนเข้าไปชมเดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับท่านนี้ก่อนนะครับ น้องโดมนะฮะเจ้าของนะครับ Behind Lifestyle Mall เอ้าเจอคุณโดมพอดี แหม นะฮะที่เรากำลังพูดถึงสวัสดีครับคุณโดม อ๋อ ครับ เป็นไงบ้างฮะสบายดีนะคุณโดม
ดีครับพี่
ครับ
อ่ามาติดไมค์ก่อนนะ โอเคได้เลยครับพี่
วันนี้เราอยู่กับคุณโดมแล้วนะฮะ
ครับพี่
ก็ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยดูแลรถของ
โอ้ยินดียินดีมากพี่
ให้นะครับนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้มาไหนๆก็มาถึง
ครับ
ไฮไลท์สไตล์มอลแล้วนะครับ
ได้เลยครับพี่
ลองพาเยี่ยมชมหน่อยนะครับว่ามีอะไรดีไป
อ่ะไป เดี๋ยวเราไปกันได้ครับครับสวัสดีครับอ่าวันนี้เรามากับพี่ธนกิจ Figaro Man นะครับอ่าวันนี้เรามาเยือนกันที่ร้าน Wrap Premium at เมืองทองธานีของโดมเองนะครับ โซนนี้เราจะมีในส่วนของ parc fermé นะครับสำหรับรถลูกค้ามีงาน detailing นะครับขัดเคลือบสีของ Evo เจ็ด ที่เป็นเรียกว่า Super Restore นะครับคันนี้ ได้ข่าวว่าทุนร่วมสองล้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูงานกันว่าเป็นไง ครับตอนนี้งานพื้นผิวของคันนี้นะครับเดิมทีเนี่ยเป็นสีปิ้งกระดองมาทั้งคันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วย คุณลักษณะของสีเนี่ยยังไม่มีความฉ่ำวาวมากพอนะครับก็เลยมีการ detailing พื้นผิวลงไปอีกนะครับก็จะมีการคัดรายละเอียดนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูสภาพผิวตั้งแต่แลกเกอร์ขึ้นมานะครับ วันนี้เราก็จะมีในส่วนของงาน detailing นะครับงานล้างขัดเคลือบสี งาน wrap อ่าอันนี้เป็นอีกงานหนึ่งของเรานะครับ ในส่วนของ wrap Premium at เมืองทองธานีจะมีงาน wrap เปลี่ยนสีนะครับ พี พี เอฟ ใส พี พี เอฟ กันรอยและล่าสุดครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของ ซี วาย เอส Film นะครับจะเป็น พี พี เอฟ สี สำคัญนะครับ กันรอยแบบสีและมีเฉดสีมากที่สุดในเมืองไทย แล้วไปชมกันครับส่วนของ ซี วาย เอส Change Your Style นะครับ เป็นแบรนด์ที่มีฟิล์มสีเยอะที่สุดนะครับในส่วนของเฉดสีไม่ว่าจะเป็น พี อี ที ก็ตามหรือ พี วี ซี แต่ในส่วนของ พี วี ซี เนี่ยเราจะไม่ได้นำเข้ามาจำหน่ายให้กับลูกค้าแล้วนะครับ เน้นย้ำเลยครับเราจะเน้นแต่ พี อี ที เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าเราเป็น wrap พรีเมียมดังนั้นสิ่งที่เรานำมาเสนอลูกค้าเราจะนำเสนอเฉพาะงานพรีเมียมเท่านั้นนะครับตัดย้อนมาในส่วนของฟิล์มใสกันรอยแต่นวัตกรรมของ ซี วาย เอส เล่มนี้ทั้งหมดนะครับ เป็นสีกันรอย เป็นสีกันรอยนะครับเยอะที่สุดในโลกแล้วสำหรับแบรนด์นี้นะฮะ ราคาพิเศษครับ
ครับ
แวะเวียนมาเยี่ยมชมกัน ครับผม
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปชมรถของน้องแจ็คแฟนฉันกันแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะอ่ะน้องโดมพาไปดูหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวตามไปกับพี่ Figaro Man
ครับไปชมกัน อ่ะตอนนี้อยู่ในนี้แล้วนะครับโชว์รูมของนะครับ อ่ะไปคุณโดมแนะนำหน่อยยังไงฮะ
ครับ โอ้โหให้ผมแนะนำ Figaro Man วันนี้มาเป็นรถ วันนี้มาเป็นรถ Figaro ของน้องแจ็คแฟนฉันบอกได้เลยนะครับเปิดมาปุ๊บกลิ่นแรกครับ กลิ่นใหม่ รถน้องแจ็คกลิ่นใหม่มาก ไม่ใช่กลิ่นเหม็นนะโอเค อ่าฮะ First impression แรกนะครับเปิดรถน้องแจ็คมา กลิ่นฮะกลิ่น กลิ่นใหม่ กลิ่นใหม่กลิ่นรายละเอียดนะครับกลิ่นของความสะอาด Figaro คันนี้สะอาดมากจริงๆผมยอมเลย น้องแจ็ครักษารถได้ดีมากๆแต่ น้องแจ็คครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะครับ บูรณะสีรถให้น้องแจ็คใหม่ก่อนนะฮะ เนื่องจากว่าผ่านเวลา time machine มานะฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะดูแลเรื่องของสีและพื้นผิวให้น้องแจ็คนะอันนี้ขออนุญาตนะครับน้องแจ็ค ในส่วนของงานพวกนี้เดี๋ยวพี่ detailing ให้นะครับเดี๋ยวทำวันนี้เลยดีไหมครับ Figaro Man
เดี๋ยวถามนิดนึงก่อนแล้วกันนะฮะ
ครับพี่ Figaro Man ครับ รายละเอียดของคันนี้เป็นไงบ้างครับพี่ผมนะเคยอยากได้มานานแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่ราคายังไม่ข้ามล้านอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ทะลุล้านไปไกลมากมาครึ่งนึงแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะ
ตรงนี้นะฮะ Figaro เนี่ยมันเป็นรถที่ rare item นะคุณโดมตอนนี้
ครับพี่
นะฮะถ้าใครมีไว้เป็นเจ้าของหรือว่าจับจองเนี่ยมีอนาคตนะฮะ
นะฮะ
เพราะว่าจุดเด่นของ Figaro คืออะไรรู้ไหมนี่เลยบนหัวคุณโดมเนี่ยเห็นไหม
ครับ อ่า
อ่าเปิดได้ด้วยนะครับและเปิดได้ทุกคันนะฮะ
เปิดได้ทุกคันเลยครับอย่างนี้เขาเรียกหลังคาถลกหรือว่าเปิดประทุนครับพี่
ใช่ครับ อ่าราคาเปิดประทุนครับตรงนี้
เปิดประทุนเนาะครับพี่
ครับสวยงามครับคุณโดม
โห เขาใหญ่ปีใหม่
ใช่
ตรงเนี้ยมันจดปีอะไรครับพี่
เอ่อรถ Figaro เนี่ยมันผลิตเมื่อปี
ครับ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับผม
ที่สำคัญคือมีแค่ สองหมื่น คันนะทั่วโลก
อ๋อ
มีแค่ สองหมื่นคันเท่านั้นนะครับที่เขาผลิตออกมาแล้วก็ผลิตเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความรักนะครับ
ครับผม
คือวันที่ สิบสี่
อืม
กุมภาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณโดมจะเห็นโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเขามีงานพวกพรีวิดดิ้งอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเอา
ครับพี่
Figaro เนี่ยแหละเอาไปถ่ายงานนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวน่ารักน่ารักประมาณนี้ครับ
อื ม ครับ หมายความว่านอกจากผมครอบครองเพื่อใช้งานโดยตรงแล้ว ผมยังปล่อยเช่าถ่ายพรีเวดดิ้งได้ด้วย
ใช่ มันเป็นหนึ่งที่
Asset มันเป็น Asset
ใช่ใช่ สามารถที่จะหารายได้ให้กับทางด้านเจ้าของได้นะครับตัวนี้ครับ
อืม นะฮะ จริงๆ คันนี้มันเป็นรถเก่าจริงๆ หรือมันเป็นรถใหม่ครับพี่
เออมันเป็นรถปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ก็ตอนนี้จริงๆแล้วมันก็ สามสิบ ปีแล้วแต่ว่าข้อดีมันคือมันเป็นเทคโนโลยีเริ่มต้นของรถสมัยปัจจุบัน
ครับ ครับพี่
คือมันเป็นรถที่มีเทอร์โบนะ
ครับ
แล้วก็เป็นหัวฉีดด้วย มีกล่อง อี ซี ยู ด้วย
อ่า
และที่สำคัญง่ายก็คือมันเป็นเกียร์ออโต้
ขับง่าย
ขับง่ายนะครับเป็น
อ่าฮะ
city car
ครับผม
ง่ายๆคือตรงนี้ครับ
อ่าฮะ
ครับ
โอ้ยงี้สบายละ สาวๆ
ครับ
นะ ลุคนี้ชอบ คุณหนูชอบ
ใช่
อ่าฮะ
สักคันไหม
สักคันได้แล้วครับพี่ ตอนนี้มีสีอะไรบ้างครับพี่
ตอนนี้ที่ทางลูกค้าผมใช้คำนี้นะ
ครับ
คือทางอู่เนี่ยเป็นตัวแทนสำหรับลูกค้าที่ซื้อแล้วก็ขายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากได้เนี่ยเดี๋ยวผมกระซิบถาม
ครับ อ่าใครอยากเทรดกัน
นะฮะในส่วนของเจ้าของให้
อ่าโดยตรงโดยตรง
อ่าประมาณนั้น โดยตรงเลยนะครับตรงนี้ครับ
อย่างนี้ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าอะไรครับพี่หนึ่ง
ครับ
ลูกค้าหรือโดมเนี่ย ทราบประวัติรถ
ถูกต้อง
จากมิสเตอร์ Figaro อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ขอโทษ
ครับ
ซึ่งข้อนี้ดีนะครับพี่
ครับ
โดมเนี่ยหรือลูกค้าเนี่ยสามารถทราบข้อมูลรถ
ครับ
จากมิสเตอร์ถูกไหมฮะจะเป็นคนกลางในการอ่า
ใช่ ครับ ครับ
trade รถให้ประวัติรถเป็นอย่างไรนู่นนี่นั่นนะฮะโอ้นี่เยี่ยมมากเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีครับ
ครับ ครับ
นอกจากรายละเอียดตรงนี้ราคาแล้วพี่
ราคานะฮะ
อยู่ใน range ประมาณเท่าไหร่ครับช่วงนี้
เอ่อตอนนี้โดยโดยทั่วไปเฉลี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณล้านสองถึงล้านห้าแล้วแต่สภาพของแต่ละคันนะ
อ่า
แล้วก็ความสวยแล้วก็ความสมบูรณ์ของแต่ละคันว่ารถคันนี้สมบูรณ์เบอร์ไหนอ c เซสซอรี่ของแท้ไหมหรือว่าอะไรประมาณนี้ผลิตภัณฑ์ต่างๆครับที่
ครับ สไตล์ผม
ครับ
ต้อง limited ต้องสุด
ครับต้องสุดใช่ไหม
ต้องสุด
เหมือนกับรถที่จอดอยู่ตรงนู้นนะ
ต้องสุดทุกคันพี่สุดทุกคัน
สุดทุกคัน <laughs> ตรงนั้นนะฮะตีกรอบไปเลย
อ่าฮะตัวธรรมดาก็ส่วนหนึ่งตัวพิเศษก็จะรักมากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่อ่าฮะ
ครับผม
ถ้าอย่างของดูจะไปสุดเนี่ย ราคาอยู่ที่อะไรพี่
ตอนนี้แหละฮะก็อยู่ที่ประมาณล้านห้าถึงล้านหก
อ่ะล้านห้าบวกลบ
ประมาณนี้นะครับ
อืม จัดไฟแนนซ์ได้ไหมพี่
จัดได้
จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยเหรอ
ตอบได้เลยจัดได้เลยเพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้เราเพิ่งจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าไปจัดได้เท่าไหร่รู้ไหมครับ
เท่าไหร่ครับพี่
ล้านสามเยอะไหม
บ้า บ้าไปแล้ว
เรื่องจริงเพิ่ง
ปีเก้าหนึ่งจัดล้านสามเลยเหรอพี่
ล้านสามเนี่ยนะฮะก็คือทางด้านอู่เนี่ยจัดการให้หมดเลย
อืม เหรอครับ
นะครับถ้าเกิดอยากได้นะมีข้ออย่างเดียวคือขอให้คุณสนใจจริงและคุณอยากได้เนี่ยเดี๋ยวเราจัดการให้
เข้ามาคุยกัน
ใช่
อ่าโอเค
ครับ
ทางนี้ผมขายรถให้ได้แล้วนะตอนนี้เหลือสีอะไรบ้างนะพี่
ครับ ตอนนี้ก็จะมี Figaro หลักๆก็จะมีสี่สีนะฮะก็จะมีสีคันนี้ของคุณแจ็คเนี่ยสีฟ้า
ครับ ครับ ฟ้าครับ
สีเทา
เทาครับ
นะครับสีน้ำตาล
น้ำตาลอ่ะฮะแล้วก็สีเขียว
แล้วก็สีเขียว ครับ
ที่ผมเห็นสีชมพูกับสีขาวนี่ไม่ใช่
คือเขาไป
แรป
ทำเองหรือว่า wrap ขึ้นมานะฮะถ้า
อ๋อ
wrap ก็นี่เลยนะฮะตรงนี้นะครับ
อ้าวโยงโยงโอ้ขอบคุณครับพี่
นี่เลยนะครับพาไปตรงนี้ <laughs> ง่ายๆเลยนะครับตรงนี้ครับ
ง่ายๆเลยครับอยากได้สีไหนบอก
นะฮะ ครับเนี่ยเป็นม้วนเลยนะฮะครับ
เดี๋ยวราคาพิเศษให้ ในส่วนของ Figaro หรือว่าเป็นสมาชิกของทาง Figaro Club Asia ใช่ไหมครับ
ครับผม
เรื่องของ detailing
ครับ
ผิวสีรถเดี๋ยวผมจะทำให้คุณแจ็คไปก่อน
ครับ ใช่
นะฮะแล้วก็ให้ให้ไปดูรถคุณแจ็คละกันว่างานมันดีแค่ไหนอย่างไรนะครับ
ครับ ใช่เป็นรถตัวอย่างนะ ครับ
แล้วก็เข้ามา detailing ที่เราได้นะครับส่วนถ้าเกิดอยาก
ครับ
wrap เปลี่ยนสีก็จะมี พี พี เอฟ
ครับ
เดี๋ยวผมจะกายให้เช่นกัน
โอเค
และเดี๋ยวราคาพิเศษให้
ได้ครับ
ผ่าน
Figaro ไหม
Figaro แมน
โอเคนะฮะ
นะครับเจอกันนะครับ
นะครับที่อยู่ตามนี้นะครับแล้วก็เบอร์โทรได้เลยตามนี้เลยนะฮะวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับต้องขอขอบคุณคุณโดมมากนะครับที่
ยินดีมากครับพี่
นะครับผมที่วันนี้ให้
ที่ให้เกียรติผมด้วย
ผมยินดีมากกว่านะฮะตรงนี้นะครับ
นะฮะ
ครับจริงๆเดี๋ยวนิดนึงคุณโดมเนี่ยเรารู้จักกันมาจากสนามแข่งเนาะ
ใกล้แค่ไหนคือใกล้ อ่า
นะฮะตรงนี้ที่ความโดม
รายการช้างคลาสสิกของพี่นุ๊กพี่พรำครับ
ใช่ครับผม ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆที่กำลังจะซื้อรถคลาสสิกว่าการที่มีรถพวกนี้มันเป็นการซื้อสังคม
ครับ
แล้วก็ได้รู้จักกับคนดีๆและกัลยาณกัลยาณมิตรที่ดีตรงนี้นะครับเป็นการต่อยอดนะครับเรื่องอื่นได้ด้วยนะฮะตรงนี้
ครับ จริงครับพี่
ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณนอกจาก พี่แล้วยังต้องขอบคุณน้องแจ็คด้วย
เจ้าของรถคันนี้
ใช่
นะฮะครับผม
ที่มีโอกาสดีๆมาจอดหลังร้านผมนะครับ
ครับผมมามาที่เลย
ผมก็เลยเอาเข้าห้องเลยนะฮะน้องแจ็คฝากน้องแจ็คด้วยนะครับ
ครับผม ครับน้องแจ็คฟังอันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับเทปนี้นะฮะถ้าไม่ได้คุณแจ็คนะครับก็คงจะไม่ได้เทปนี้นะ
ไม่มีคอนเทนต์นี้
ครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ จบได้นะ
อ้าวพอมันไหลมันไหลเห็นว่า